มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ นกออก ธรรมดาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ อยู่ใกล้บ้าน ชมธรรมชาติกันจักหน่อย สิบห้านาทีเด้อค่ะเด้อ พี่เจพรสวัสดีค่ะ หนาวหนาว หนาวบ่ค่ะอยู่พุ่นน่ะ เออได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงเนาะนี่เนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ <laughs> บรรยากาศหนาวมาก หนาวคือกันค่ะ หนาวเย็นๆ เออ เนี่ย ได้มาเก็บอีโฮมแล้วค่ะ ได้ตอนนี้ ได้สายแนมเก็บ มาเก็บไปเฮ็ดเนาะ ขอบคุณนะคะอ้อยบ่ได้เอาอีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เจพร พอดี เต็มแล้วค่ะ บ่ได้มาโดนแล้ว บ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้ว หนาวสุดๆเลยค่ะมื้อนี้เย็น อ้อยก็บ่รบกวนทุกคนหลายเด้อค่ะเด้อ สิบห้านาที พี่เจพรไลฟ์แต่ยามมื้อคืนเนาะ โอ้ยทุ่มสองทุ่มอ้อยก็หลับแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาโทรศัพท์อีก เครื่องนึงมาเด้อค่ะ มันยังเล่นก่อนไป เฮ็ดงาน เพราะว่าอ้อยบ่ได้มาแถวนี้โดนแล้วแหม ข้างนอก หุ่มก็เต็มแล้ว หุ่มก็โตแล้ว อยากกินแกงขี้เหล็ก อยากกินแกงขี้เหล็กค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะ เห็น love เห็นไลค์อยู่ <laughs> มาด้วยใจสวัสดีจ้าน้องมาด้วยใจ อ้าว แสดแสดงว่ามันขึ้นแล้วแม่นบ่คะ เห็นคนเด็ดออกแล้ว เห็นคนเด็ดออกให้เยอะเลยอะ อ้อยมาตัดไว้ตั้งแต่โดนๆพู้น อยากกิน อยากกินมาตัดถิ้มไว้ เพราะว่าต้นมันโต ต้นมันใหญ่แล้วเนาะ ขอบคุณนะคะมาด้วยใจ แม่นค่ะ แสงกำลังออก อืม พี่เกพรครับนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมา ตัดไว้เห็นเขาเจ้ามาเด็ดออกเบิดแล้วล่ะ มันต้นใหญ่ไง อ้อยก็เลยมาตัดไว้ตั้งแต่ตอนแรก ตอนก่อน ฝนนั่นน่ะเนาะ อ้อยเราบ่ได้มาเก็บจักเที่ยเขาเจ้าเรามาเก็บให้ก่อนแล้ว ขอบคุณนะคะ อ่า น้องโจ้ ไหว้นะคะ ของจากอันพี่เจพจน์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณยี่สิบ <laughs> สองล้านดวงใจด้วยนะคะ หาชมบรรยากาศ ว่าสิย่างไปสาก็บ่ได้ย่างไปดอกค่ะ ย่างไปแล้วย่างกลับแม่นบ่ เสียง เสียงเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะนี่เนาะ <laughs> ติดก็ปิดเอาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ความรักของ ของแม่แมว ลูกหมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตาแม่นบ่คะ ขอบคุณนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ได้ทันได้ตามกันก็ขอคอมเมนต์ไว้หลังบ้าน เดี๋ยวพี่อ้อยไป แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีเสียงเพลงมันไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์บ่ บ่ไกลจากนี่เด้อค่ะ บ่ไกลจากอันหนองน้ำหมู่บ้าน แต่ตอนช่วงนี้บ่ได้มาจักเที่ย ว่าสิมาหาเก็บไอ้ เออ เป็นยอดแล้วนี่นะ เขาเจ้าเก็บเบิดแล้ว <laughs> เออ เป็นยอดเต็มแล้ว ทำอะไรอยู่คะ อ๋อ อ่า กำลังสิไปนั่นนะคะ ลงจากไลฟ์แล้วก็ไปทำงานเด้อค่ะ ไปเปิดร้าน ก็เลยมาหาย่างเล่นค่ะ มาเบิ่งว่ายอดไอ้ ยอดไอ้ขี้เหล็กมันขึ้นบ่เนาะค่ะ น้องภาคสวัสดีจ้า ขึ้นอยู่ค่ะ มียอดอยู่ แต่ว่าบ่ทันหลาย เอ้ย ติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีนะคะ ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ย้านลิขสิทธิ์ <laughs> อา แถวนี้บ่ทันได้มาตัด เดี๋ยวว่างๆก็จะมาตำตัดลงแล้วค่ะ อยากกินแกงเหล็กแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลังบ้าน หลังบ้าน หลังโกดังค่ะ หลังโกดังเก็บของ เดี๋ยวสิมาตัดออกอยู่เนาะ อะไรนะพี่พูดไม่เพราะ <laughs> ใช่ไหมอุจจาระเหล็ก <laughs> อ่า พี่ภาคไหว้เนาะคะ สวัสดีค่ะพี่เจ้านาง สวัสดีนะคะ อ่า สวัสดีค่ะคุณน้ำอ้อยสวัสดีเช่นกันนะคะ ธรรมศาสตร์ค่ะ พี่อ้อยก็ว่าซีนนั่นนะคะ เอาขอโทษค่ะสนะอุจจาระเหล็ก <laughs> สวัสดีค่ะพี่เจพรเนาะค่ะ เอ่อจากพี่น้องภาคนะคะ สวัสดีค่ะพี่เจพร สวัสดีค่ะเจพรนะคะ จากน้องพี่เจ้านาง สวัสดีค่ะพี่ภาค จากพี่เจ้านางนะคะ เจ้านางไหว้นะคะ จากพี่เจพรสวัสดี มีผู้ดูน้อยมาก เอาไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรค่ะ อ่า สวัสดีค่ะพี่ภาคเนาะค่ะ จากเจ้านางเนาะค่ะพี่ภาค ค่ะเมื่อวานพี่ภาคไล่บ้านไหน พรไปหาไม่เจอค่ะอาจอบจอบมามาจอบจอบ สวัสดีค่ะ คุณวิทูล เดินไปเดินมาเด้อค่ะ ที่ที่เดินกลับระบัดที่นี่ แดดอยู่ค่ะ แดดอยู่ แสงแดดออกแล้ว แต่ว่าตอนเช้าหนาวหนาวแม่ คุณวิทูลหนาวบ่อยู่ทางคุณ ฮะก็ได้เวลาไปทำมาอัน <laughs> ทำงานแล้วล่ะค่ะ แต่ขึ้นไลฟ์อีก เอ่อ ว่าสิขึ้นไลฟ์ประมาณ อ่า สิบห้านาทีแหม สวัสดีสิ ชีวาวา จากพี่เจ้านางนะคะ เจ้านางไหว้นะคะ เจ้านาง <laughs> ยกมือโวยโวย พี่เจ๊พอเจ๊พรนะคะ เจ้านางนะคะ จากไอ้คุณนั่น พี่ทูลเนาะค่ะ หนาวมากครับเฮ้ยหนาวคือกันล่ะค่ะ สวัสดีค่ะความรัก ของแม่แมวนะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ว่าเห็นยันติดลิขสิทธิ์เพลงอยู่นี่ <laughs> พี่เจ้านาง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเปิดเสียงเพลง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลือบทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอีกอันห้านาทีอ้อยก็ลงแล้ว บ่ได้มาโดนแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ฝนตกเนาะ ช่วงฝนตกมันรกแหม เนาะค่ะ มันรกก็เลยบ่ได้มา บ่ได้มาอัน อันหนองอะ อันสระ สระหมู่บ้าน มีบัวด้วยฝั่งพูน มีสายบัวนำมา แต่แถวนี้บ่มีค่ะ ตอนเย็นๆสิมีนกมาจิบเด้ สิมีนกมาจิบน้ำ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่เจ้านาง ขอบคุณคุณวิทูลด้วยค่ะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เอาคุณวิทูลบ่ขึ้นบ่ <laughs> หนองไหนครับ อันนี้มันหนองหลังอันนั่น เป็นหนองน้ำกับอันหมู่บ้าน อยู่บ้านนี่ละอยู่หลังบ้าน โอ้ย <laughs> มีปลาบูบ่บ่รู้เด้อค่ะเด้อ <laughs> อยู่ในนี้ <laughs> เพราะว่าเพิ่งรื้อรื้อได้ปีสองปีนี่ล่ะ มันก็สิมีปลาประมาณหนึ่งเลยได้ช่วงนี้เพราะว่ามันมีหญ้ามีไอ้ มีอาหารการกินแล้วเนาะ เพิ่นน่าสิมาปล่อยนำแหน่ล่ะ แต่ว่าอ้อยบ่รู้ว่าแม่นสิมาปล่อยบ่ เนาะค่ะ อ๋อรอจังหวะ พันอันแปดอันสองโมงก่อนแม่นบ่ เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ไปหาน้องวีบ ลงมาเนี่ยอันนั้นตื่นยามมื้อเช้ามาจั่งเห็น หนาวแล้วก็นอนล่ะเนาะ <laughs> หนาวแล้วก็นอนล่ะค่ะ <laughs> ก็ทุกคนก็สิไปเบิ่งย้อนหลังให้ โอ้ย ย้านติดลิขสิทธิ์เด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้ เอา อั่น พอแล้วนะคะเนาะ อั่น คุณนั่น คุณมีทุน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อ้อยก็สิลงแล้วเด้อ เสียงเพลงหลายๆ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณน้องมาด้วยใจ ขอบคุณพี่เจ้านางนะคะ ขอบคุณนั่น คุณวิทูลนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ ขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องมาด้วยใจเด้อค่ะเด้อ พี่เจ๊พรด้วยนะคะ